สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาสาธิตวิธีการย้าย Database นะครับ จากที่เป็นรูปแบบ Access นะครับ ขึ้นไปใส่ MySQL นะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นของ พี เอช พี MyAdmin นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรานะครับมาดาวน์โหลดตัว Driver นะครับ ODBC นะครับ for MySQL นะครับ พิมพ์ลงไปตามนี้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ ดาวน์โหลด Connect นะครับ พอกดเข้ามานะครับ จะเข้าสู่หน้าต่างให้เราดาวน์โหลดนะครับ ให้เราเลือกตามระบบปฏิบัติการที่เราติดตั้งอยู่นะครับ หกสิบสี่ บิตหรือ แปดสิบหก นะครับ อ่าของผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ พอกดมานะครับ จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ให้เลือกกด no thanks just start my download นะครับ กดไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ หรือถ้าของเพื่อนๆไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ก็จะไม่มีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ผมได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ ผมก็จะไม่ได้สาธิตวิธีการติดตั้งให้ดูนะครับ ก็แค่ดับเบิลคลิกติดตั้งกดนิ่งๆๆไปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ finish นะครับ ปุ่มสุดท้ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ไฟล์ Database ที่เป็น Access กันนะครับ ซึ่งจะมี Table ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้ามี Table เยอะๆนะครับ จะไม่แนะนำวิธีนี้นะครับ เราจะไปใช้อีกวิธีหนึ่งกันนะครับ ในที่นี้มันมี Table ไม่เยอะนะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้เลยนะครับ ให้เรานะครับมาสร้างฐานข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมสร้างเป็น Employee นะครับ มีแค่ฐานข้อมูลเฉยๆครับ แต่ยังไม่มี Table ใดๆเลยนะครับ เป็นฐานข้อมูลเปล่านะครับ จากนั้นให้กลับมาที่ไฟล์ Access นะครับ ผมจะเลือกเป็นตารางแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกขวาครับ กดที่ Export นะครับ เลือกที่ ODBC Database นะครับ กดตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ จะเป็นชื่อตารางนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ผมจะขอ Copy ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มโอเคนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เรากด New นะครับ แล้วก็เลือกที่ MySQL ODBC นะครับ แปดจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม Next เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ Create New Data Source นะครับ กดไปที่ Browse นะครับ ใส่ชื่อฐานข้อมูลนะครับ หรือชื่อตารางของเราลงไปเลยนะครับ อ่า มันมีชื่อแล้วครับ ผมจะบันทึกทับไปเลยนะครับ จากนั้นกด Next นะครับ Finish ครับ อ่า พอมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ ผมจะใส่เป็นตัว หนึ่งสองเจ็ด นะครับ จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เข้าไปนะครับ หรือใส่เป็น localhost ก็ได้นะครับ ตัว user นะครับ ก็จะเป็น root นะครับ Password ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งไว้นะครับ Database นะครับ ตรงนี้จะให้เราเลือกฐานข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มตารางเข้าไปนะครับ ผมจะเลือกเป็น employee นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคครับ กดโอเคไปเลยครับ กดโอเคครับ กด close ไปนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่ database ของเรานะครับ ให้เราทำการกด refresh นะครับ อ่า เราจะได้ฐานข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับหนึ่ง table นะครับ พร้อมกับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน database ที่เป็น Access กันนะครับ เนี่ยครับ จะมีข้อมูลอยู่สอง record นะครับ นะครับ ส่วนตารางที่เหลือนะครับ เราก็ใช้วิธีเดิมเลยนะครับนำเข้าไปยังฐานข้อมูล MySQL นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ